เออสวัสดีครับพี่
โอ้โห
เออตกปลาคอนเทนต์หนุกไหมพี่เออ เฮ้ยดีเออ
กี่เม็ดเนี่ย
โอ้เต็มคาราเบลเลยพี่ เออนับไม่ไม่นับพี่ผมไม่นับอะพี่
เต็ม
เออเอ้ยเขาขายเขาขายลอตเตอรี่อะพี่โอ้พี่พี่เอาสักสักใบพี่พี่เอาสักใบพี่เออ
ทำไมมอมแมมจังอะ
อ๋อช่วงนี้ไม่ได้ไม่ค่อยอาบน้ำพี่ เออเออ
เติมอย่างเดียวเหรอ
ใช่ครับพี่ช่วงนี้เติมอย่างเดียวครับพี่ไม่ค่อยอาบน้ำแบบเออ
เจ้าเด็ก
อืม
แต่ทรงผมอะเป๊ะอยู่
น้อยเจ้าเด็ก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 น้อย
โอ้โอ้ หล่อพี่รวมๆแล้วหล่อพี่
ทรงผมเป๊ะอยู่
โอ้โหหล่อใช่ไหมพี่
เหมือนดีเจนุ้ย
โอ้ใจเย็นพี่ไอ้ยพี่มีพี่มีแฟนยังพี่
มีแล้วพี่
เฮ้ยไปเดี๋ยวพี่ ไม่เปิดไปได้ไหมพี่ พี่ไปเดี๋ยวพี่พี่มีตังค์ยี่สิบไหมพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอจะยี่สิบได้ไหมครับพี่
กวนตีนขมับแม่ง
อืม โอ้โห เอ้ยเอาอีกแล้วเอาไปไหนพี่ พี่ไปเหรอเออพี่พี่
เออ เอา น่าจะต้องพาไปอาบน้ำ
พี่ ผมไม่ได้สกปรกขนาดนั้นพี่พี่น่ารักจังเลยอะพี่ เออเฮ้ย เฮ้ยอุ้มอีกแล้วพี่โอ้โหสงสัยมีใจนะครับเนี่ยเออ เออเออ สงสัยมีใจครับเนี่ย เออ พี่พี่พี่มีใจใช่ไหม ไอ้เหี้ย